เลิกงานแล้ว กลับบ้านกันจ้า ฝนตกนะทุกคน บ่ได้เอาคันฮ่มมา เอาถุงพลาสติก ในโรงงานมา บัดห่ามันเทเบิ่มลงมาเนาะ ก็สิได้คอมหัวนะหวา <laughs> หนาวนะ ย่างไวๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ เทิงฝนเนาะ เทิงย่างให้มันไปทันรถไฟน่ะ เนี่ย ป้าในที่ทำงานเนาะ ลาวถามชาลิสาอยู่ว่า บ่มีคนอันฮับเธอขึ้นรถไปลงสถานีรถไฟแหน่บ่ ว่าซั่นว่า มีอยู่ แต่ว่าเขาผ่านสถานีรถไฟอยู่ แต่ว่าเขาบ่ให้เฮาขึ้นรถไปนำหั้นนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่แม่นหมู่เขาเนาะ นี่ เฮาก็ฟ้าวย่างของเฮาไปเนาะ เดี๋ยวกะฮอดสถานีรถไฟคือกันเนาะ ถ้าเขามีน้ำใจเขาก็ถามเฮาแหละ บ่แม่นว่าเฮาสิไปถามเขาเนาะ อยากอายถามนะ เบิ่งต้นไม้ ใบร่วงแล้ว ร่วงซ้าเด้ เนี่ย ร่วงซ้ามันก็สิโป่งซ้าเนาะ อู้ย มาแล้ว เทลงมาอีกแล้ว เนี่ย หนาวหนาว เทลงมาอีกแล้วนะจ๊ะ เอาถุงพลาสติกครอบหัวก่อนเนาะ คลิปก็อยากถ่ายเนาะ <laughs> คลิปก็อยากถ่ายเนาะ ถ่ายไปสละ บ่ปังดอกคลิปก็ได้ทุกคน วิวก็มีอยู่ประมาณวิวหนึ่งสองวิวนี่แหละ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ ช่องก็บ่เติบโตหยังดอก แต่ก็ใจสู้อยู่นะ ถึงจะบ่มีคนเบิ่งก็ได้เนาะ ถึงจะบ่ปังก็สู้อยู่ มื้อนี้เนาะ ตอนหว่างอันบ่ายโมงนะ เอเจนซี่เก่าเนาะ ส่งข้อความมาตามให้ชาลิสากลับไปเฮ็ดงานอยู่หม่องเก่า บอกว่าถ้ากลับก็คือกลับวันจันทร์ว่าซั่น มื้ออื่นมันก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะ ชาลิสาก็เลยตอบไปแล้วล่ะว่าบ่กลับไป มันก็เลยว่าพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งบ่ เพราะว่าตอนนี้เขาจ่ายแพงกว่าเก่าได๋ว่าซั่น แต่กี้น่ะมันอาทิตย์ละเท่าใด อาทิตย์ละ 1,200 เนาะ 1,200 ก่อนหักภาษีเนาะ หลังจากหักภาษีแล้วมันก็สิเหลืออยู่ประมาณ 1,100 นี่แหละทุกคน แต่ว่าเรทใหม่ที่เขาจ่ายน่ะ เขาจ่ายแพงกว่าเก่าเติบหนึ่งอยู่ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว เอาถุงพลาสติกคลุมหัว โอเค ถุงพลาสติกคลุมหัวแล้ว จ่าย 37.93 เนาะ จาก 34 ขึ้นมาเป็น 37.90 ป้า 38 นั่นล่ะทุกคน มันก็จ่ายแพงกว่าเก่า แบบ 4 เหรียญนะต่อชั่วโมงเนาะ โอ้ ฝนเทลงมาแล้ว แต่ว่ามันบ่มีความสำบายใจเนาะ คันกลับไปหม่องเก่าก็ได้ ก็เลยว่าตัดสินใจจะอยู่หม่องนี้เนาะ หม่องปัจจุบันนี่ แล้วก็เอเจนซี่หม่องปัจจุบันนี่ก็มาบอกมื้อเช้านี้เนาะ เขามาบอกว่าจะได้เป็นพนักงานประจำแล้ว หัวหน้าที่เป็นทีมลีดเดอร์ก็มาบอกว่าเขาสิเอาเฮาเป็นพนักงานประจำแล้ว ก็เลยถามเอเจนซี่เก่าว่า ถ้าฉันกลับคืนไปนี่ งานมันจะมีได้เฮ็ดโดนส่ำใด ระยะเวลา เขาว่าประมาณ 2 อาทิตย์ หรือว่าอาจสิแบบโดนเติบอยู่ว่าซั่น มันก็มีแนวโน้มที่เฮาสิโดนอีกอะทุกคน โดนเขาเตะออกอีกอะ ก็เลยตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะบ่กลับไปเนาะ โอ้ย ฟ้าวย่างก่อนเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งสภาพข่อยตอนนี้เบิ่งเด้อ <laughs> เปียกหมดละ ฟ้าวก่อน ฝนลงเม็ดแล้ว ไปแล้วจ้า สู้ๆ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย